ครับมาพบกับมาพบกับดุลอีกแล้วครับกับ Minecraft แบบ จี ที เอ นะครับอืมตอนนี้ก็อยู่อีกทางเลยโถ ครับก็อยู่โอ้เห็นสะพานลอยแบบ จี ที เอ นะครับ ก็โหลดแมปมานะ เออแล้วก็ มาเล่นกันนะครับ เออ เราก็ต้อง จัดการ วิว บิน โอเค เราก็ต้องการชุดก่อนนะครับ ใครตีผมมันตาย โอเค เราก็ได้เอ่อชุด นะครับ เราจะเล่นแบบ ไปโปรลอยดีกว่า แล้วก็แล้วก็ขึ้นสะพานกันนะครับ โอ้โห เร็วมากโอ้ เป็นสะพานแขวน เล่นแบบ จี ที เอ หรือ จี ที เอ เนี่ยนะครับ เราต้องการหมด เจอสักเก้าตัว สิบหกตัวพอ โอเค นี่ทางโห เหวชัดๆครับ น่าจะมีรถนะ ผมว่าจะโหลดมอด มอด เอ่อ นี่บ้าน บ้านใครเนี่ย เข้าไปดูหน่อยดีกว่า ถือดาบไปด้วย โอ้ ถ้ามีกล่องก็ดีนะ นี่ไงรถครับ <laughs> รถแบบปลอมๆนะ โอ้อะไรนะ ตัวหนังสือ นี่มันเป็นอะไร เอา เอ่อ เมื่อกี้ผิดทางเทคนิคนะครับ ผิดทางเทคนิค หลุดนะครับ ก็ รอสักครู่วิดีโอนี้น่าจะ ยาวนาน นะครับ โอ้โห เอา มีการสิ้นสุดได้ไง สิ้นสุดโลกอะ เออ เท่ดี เออ ลืมไปกงอาหาร เราต้องโกงอาหารกันนะครับ อืม โกงแอปเปิลทอง เออภารกิจวันนี้ก็ไม่ทราบอะไรก็มาทัวร์เฉยๆทัวร์ ทัวร์นะครับ ก็โอเค มันน่าจะมีต่อ ละมั้ง วันนี้ก็อ่ะรั้ว ไม่ มันต้องมีทางเข้า ในทางนี้ รู้สึกว่าต้องมีต่อแน่ๆครับเพราะมันรู้สึกว่ามัน กินไป เฮ้ยอยากออก มันอาจจะแหลกๆนิดนึงแต่ก็เล่นได้ แม่คนสร้างนี่แหลมจริง มันก็ต้องมีเออชาวบ้านกันหน่อย ออกมาเนี่ย ออกโอเคชาวบ้านเดี๋ยวมันก็อยู่บ้านนี่อ่าเจอรถ ถ้าขับได้ก็ดีแล้ว แต่รถมันปลอมอ่ะอ๋อ อยู่บ้านฉัน อ๋อ shop ครับ shop คือร้านค้า ต้องลง mod เอาคือเอาของมาวางแถวนี้นะ ไม่ใช่ร้านค้าป่ะเนี่ย อืม เออลักษณะบ้านก็สวยดีอ่ะมีชั้นสองอีก อืม โอเคโอ้ข้างนอกก็ดูสวยงามนะครับ ลงไปกันดีกว่า เราจะไปหาเมืองอะไรสักอย่างนะครับ ใครมีอะไรมาแนะนำเออหรือโกงอะไรผมก็ไม่รู้มากนะครับ ก็เอาชาวบ้าน อ่าเราเจอสะพานอีกสะพานหนึ่งแล้วหรือสะพานเดิมสะพานเก่ามั้ง เฮ้ยสะพานใหม่ เราก็ต้องรีบไปเออ เลยคิดมีเอ่อ ใต้ดินนะ เราก็ต้องรีบไปกันหน่อย แล้วเริ่มหิวแล้วหิวเร็วจริงๆ วู้ฮู้ โลกนี้อันกว้างใหญ่จริงๆ โอเคเราขอกินอาหารด้านนึงครับ มีแค่เอ่อสามตอนแค่นี้นะครับก็ไม่อยากลงมาก ตอนสุดท้ายจะระเบิดที่นี่หมดนะครับเพื่อความสนุกนะ เฮ้ยมีตู้เย็น ต้องลงหมดนะผมไม่เชื่อ มอดครับมอดเปิดปิด โอ้ สะพาน รู้สึกบ้านนั้นมีเอ่อที่นอนนะ มันขึ้นทางไหนเนี่ย นี่โต๊ะกินข้าว เอ ท่านผู้ชมมีเอ่อแมปหรือ อะไรที่แนะนำก็ ก็ไม่ได้ครับเออนี่เป็นบ้านผมแล้วกัน เออมันจะช้า เอาแล้วก็พอแค่นี้ครับก็ไม่มีอะไรมากก็ก็ ถ้ามีคำแนะนำอะไรก็เอ่อ อ่าอะไร คอมเมนต์ไว้ได้นะครับก็พอกันแค่นี้นะครับก็ไม่อยากให้วิดีโอยาวนานมากนะครับ ไว้ท่านผู้ชมเบื่อนะครับ แค่นี้นะครับสวัสดีครับ